Help me! Help me! Ah, no, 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 no. Ah, no, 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 no. Ah. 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 Help me! Ah, don't eat me! Don't eat me! Don't eat my hand! <laughs> Oh my God ใครยังไงลูกก็สิ You okay? โอ้ you okay? ตอนมีเฮลอยู่นี่มันมีที่ตบอันนี้เอ้าเบิงเบิงเบิง No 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 ไม่ได้น้อง no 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 น้องยาละน้องยาละน้องยาละ no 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 อย่ามามาก่อนน้องน้องยาละน้องยาละน้องยาละเออเออน้องยาแหละแง่งแง่งแง่งแล้วนะแง่งแง่งละเออเออแม่แม่อยู่นี่เด้อลูกเอ้ยนี่เด็กไอ้ไอ้หยอกซื่อๆโอเคโอเคเออเออโอเคเออ help me help me มาอีกละมาอีกละเอื้อมาอีกละ <laughs> เขาสิกินขาเจ้ากินเจ้าบันหัวเลย No ว่าเฮ็ด
ตีนใหญ่
อ่าแม่ตีให้แม่ตีให้
แม่ตีนใหญ่
แม่ตีให้
แม่ลูกตีนใหญ่
แม่ตีให้
แม่ลูกตีนใหญ่แม่ลูกตีนใหญ่
เออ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  เออมันมีอยู่นี่ให้เห็นเจ้าได้ดอกมันมีอยู่นี่โอเคโอเค you good girl โอเค you เฝ้าบ้าน very good โอเคเออโอเคเออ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 อืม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 โอ้ยเบิดละขนมครกนะเบิดแล้วซ่าไปแล้วเจ้านั้นซ่าไปแล้วมันเสียบอีหลีเบิดแล้ว <laughs>
สี green
Yeah
มักตัวสี white
มาตัวไหนก็เบิดแล้ว <laughs> Next time โอเคนะ go see go see go see Yeah you good girl ฮะ You good girl ฮะ Go see. Yeah you good girl ฮะ you เฝ้าเฮือน very good ฮะ Yeah you เฝ้าเฮือน very good ฮะคุณนะเสื้อสีรับสีนอนในแต่ละมื้อโอ้ย ไปไปรับไปนอน ไปรับไปนอนจ้า Night night จ้า Night night เด้อ night night เด้อแต่
Night night.
ไปรับไปนอนหุ่นเอาเอาโอ้ยเสีย ดายอืมอืม
Night night. Hello.
อ่า
Now go see. Hello.
เออ
Hello.
เออ
Hello.
เอาโอ้ยจะเป็นซาดเนาะนักก็สิเนาะ
Now.
ไป night night ไปรับไปนอน
Say bye bye. Bye. We just to just say no. Come on. Bye bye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 . Bye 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 bye.
อืม
Bye. Bye. Bye.
โอ้ยโอ้ย
Ooh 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 ooh.
เอาตุ๊กตาเอา เออ
Ooh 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 ooh. Bye bye.
เออ เออ
Bye bye.
เออเออ
Uh-huh. She said bye bye. Bye bye.
อืมเอาแต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละมื้อแต่ละ night เออเอาแต่ละมื้อแต่ละ day เขาเฮ็ดหยังให้ลูกนะ
Massage.
เขาเกาพุงให้ปะ
<laughs>
เขาเกาพุงให้โอ้ยแม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะเออ
A princess.
เออเออ
I got the shoes. I got the dress. That makes me a fucking pretty princess.
อืมอืมโอ้ยอืมโอ้ยเอาแต่เขาสิเฮ็ดให้เนาะลูกเนาะอ่ะเอาแต่เขาสิเฮ็ดให้แหละอ่ะเป็นตุ๊กตาให้เขาวะเออก็สิโอ้ยเอาไปไหนไหน
Night night.
ไหนไหน
Night night night. Night night แม่ Night night แม่
เออเอออืมอืมอืมไปไหนไหนไปอืมอืมไปไหนไหนอืมโอ้ยโอ้ยนอนได้แต่ละมื้อเออเอา
Bye.
โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละมื้อแต่ละ night อ่ะ
Bye.
อุ้ย
Bye.
เฮ้ย
Bye. Say Gucci. Bye bye. Bye bye.
อืม
Bye.
มอดไฟเลยแม่
เออ
นั่นน่ะลูก
Okay, bye now.
เอ้ยจะเราจากนอน